วันนี้ผมมาบ้านลูกค้า ลูกค้าให้ลง Windows Windows สิบเอ็ด นะครับ ที่ใช้อยู่ก็จะเป็น Windows สิบ นะครับ แล้วเสร็จทีนี้เครื่องมันอืดเครื่องมันช้า ลูกค้าให้มาเปลี่ยนเป็น Windows สิบเอ็ด เดี๋ยวเราจะมาลง Windows สิบเอ็ด กันนะครับ เนี่ยผมจะลงด้วยไอตัวนี้ฮะ Handy Drive เดี๋ยววิธีการเอา Windows ใส่ใน Handy Drive เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรง description ข้างล่างนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกเราเสียบ Handy Drive บนตัวเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เสียบแล้วจากนั้นเราก็ <coughs> restart เครื่องได้เลยครับ ไปที่ <coughs> เราไปที่ boot นะครับ ในเมนู boot แล้วก็ไปตั้งค่าไอตัวโหมด select เป็น U E F I จากนั้นไปที่ boot option เป็น หนึ่ง นะครับ ในตัวแต่ละเครื่องมัน boot ไม่เหมือนกันนะครับ ในตัวเมนู boot ไม่เหมือนกัน สังเกตสองตัวนั้นนะครับ สังเกตสองสองตัวนั้น พอบูตเข้าหน้านี่ปุ๊บเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรครับนี่เป็นภาษาไทย language to install เราติดเราจะติดตั้งเป็นภาษาอะไรแล้วก็ติดตั้งเป็นภาษาภาษาอังกฤษ time currency format ภาษาอะไรก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ คีย์บอร์ดแล้วก็เป็นคีย์บอร์ดภาษาอังกฤษเหมือนกันครับ ยู เอส ก็คือตัว A B C D E E F นะครับ แล้วก็กด enter ตรงนี้นะครับ กด install ตรงนี้เราไม่มีรหัสแล้วก็กด I don't have product key นะครับ ค่อยไปลงรหัสภายหลังนะครับ จากนั้นเราก็ติ๊กที่ I accept Microsoft Software Licensing ก็กด next นะครับ แล้วก็กด install Windows Only Advanced เพื่อแบ่ง partition นะครับ ในส่วนตรงนี้ผมจะลบให้หมดนะครับ เราจะแบ่งแบ่งใหม่นะครับ กด delete เลยนะครับ ทำให้เหมือนฮาร์ดดิสก์ใหม่นะครับ เราจะทำเป็นฮาร์ดดิสก์ใหม่ เก้าสามหนึ่ง ก็ประมาณหนึ่งเทนะครับ เราจะแบ่งเป็น สองไดก็พอนะครับ เป็นเป็นแบ่งเป็นสองได เราจะแบ่งเป็นหนึ่งส่วนสามนะครับ ในส่วน เอ็ม บี นี่เราก็ สาม สามร้อยกิกเราก็จะเป็น สาม สาม สามแสนนะครับ สามร้อย หมื่น <coughs> พัน หมื่น แสน กด apply นะครับ หกร้อยนี่เราก็ อ๋อ เราจะแบ่งเป็นสอง drive drive สาม สาม สามแสนกับหกแสนกว่าๆครับ สามแสนกับเจ็ดแสนนะครับ แล้วก็ก่อนนี้เราไม่ต้องเพิ่มอะไรแล้วนะครับ เรากดเพราะแบ่งเป็นสองได แล้วก็ไปติ๊กที่ไดซีที่เราจะลง Windows นะครับ สามแสนก็ก็จะเหลือประมาณสองแสนเก้า อ่า สามร้อยจิกนะครับ เราก็จะเหลือประมาณ สองร้อยเก้าสิบสองจุดเก้า เพราะว่าไอตัวมันจะแบ่งไปที่การ์ดจอนะครับ แล้วก็กด next ไปนะครับ ตรงนี้รอรอรอให้มันเดินจนเสร็จจนหนึ่งร้อยนะครับ